ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับอยู่กับช่องเทอดศักดิ์ครับมื้อนี้สิพามาเฮ็ดน้ำจิ้ม แปะซะเผาปลาครับ
ก็ถ่ายกินญี่ปุ่นนะ ถ่ายไป
นี่ครับ เผาปลา มี รากผักชีครับ แล้วก็มีกระเทียม ครับ ก็มีใบผักชี มีน้ำ มะขามครับ ก็มีบักพริก น้ำตาลปี๊บ นี่ครับขาดบ่ได้คือถั่วตัดครับ กระเทียมลงแล้ว โขลกให้เข้ากัน
โอ้ยมันสิเลี้ยวง่ายบ่เนาะ ขาดแต่อะไร
เอาบักพริกลงแล้ว โขลกต่อกันไป ทีละขั้นตอนครับ ใส่ตัวตัดครับบัดนี้ หลังจากตำบักพริก โขลกบักพริก ละเอียดแล้ว ใส่ถั่วตัดเข้าไป
ไปถ่ายช่วงมันตอนเงาเนี่ย มันออกช่อง YouTube นั่นนะ ไปปุ๋ย
ใส่ถั่วตัดใส่เข้าไป ใส่หลายแซ่บหลาย
ว่าเวลา ตำแล้วก็ไปถ่ายเบิ่งผู้นี้
กับน้ำมะขามเปียก นะ ใส่น้ำมะขามเปียก ใส่เข้าไป แล้วแต่คนชอบ เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อย
ไว้จักสาไป
ครับ
ตั้งวิไลสดเลย
ใส่น้ำตาลปี๊บครับบัดนี้ใส่น้ำตาลปี๊บเข้าไป เดี๋ยวใจเย็นๆโอ้ น้ำจิ้มที่ไปเลี้ยวจังได๋เบิ่งปลานะครับ ปลายังบ่ทันล้างอยู่ทันได้ย่างอยู่ นะ ใส่น้ำตาลปี๊บเข้าไปแล้วครับ คลุกให้เข้า ต่อไปครับ น้ำปลาครับ น้ำปลา แล้วก็ใส่ ผงปรุงรส ชูรส เนี่ย ดูหน้าตาครับ โอ้เป็นแต่แซ่บด้วยเนาะ
มันจะเสียบอยู่ปาก
ต่อ
น้ำดัน แม่มาพกมือนี่
ครับหน้าตารสชาติโอเคครับ ดูหน้าตา น้ำจิ้ม หลังจากนั้นเราก็ ใส่ผักชีเข้าไปอีกครับ ใส่เข้าไป
เดี๋ยวไป หมูหมดสองจานแล้ว
นั่นแหละ
หมูอบเขาไหม
สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ แหมแซ่บ แซ่บครับแซ่บ เรามาดูปลาครับ ปลาเรา ปลาก็เริ่มจะ ใช้ได้แล้ว ตำเป็ดสะ
ลุกไปเหรอ
น่าจะสุกแล้วมั้งเนี่ย
คือพ่อแล้วมาเลย
โอ้ปลา ที่ยังไม่ย่างก็ยัง สูตรน้ำจิ้มสูตรภัตตาคาร
แล้วโซ่ปีกแล้วโอ้ย
ใส่อันบักขามเปียกแทนบักนาวเพราะบักนาวมันบ่แซ่บ ต้องใส่บักขามเปียกอย่างเดียวครับ เนี่ยโรยหน้าไป น้ำจิ้ม เปซะสูตรเด็ด ไปถึงเลยแล้วปลา
เดี๋ยวสองตัว สองตัว
หืม
สองสามตัว
ปลากำลังสิสุก ย่างปลาสุกแล้วนี่ก็ พร้อมกิน แต่เขาย่างปลานี่ ตาขาวก็กินได้มั้งเด้อ
แล้วนี่สุกแล้วละสองตัว ถ้าว่าอยากมันหนึ่งกรอบให้มันหอมอร่อย
เนี่ย
มันสุกไปในผลหน่อย
สุกแล้วสุกแล้ว
เอาสุกแล้วเอาไป มา มันจะย่างสุกไหม
เดี๋ยวเอาชุดไม่ขึ้นตัว
ถาดที่ใส่ปลาเนี่ยนะ ถาดใส่ปลา
น้ำจิ้มเป็ดอะ
อยู่บ่ เลยบ่
ปั๊บ บุย
น้ำจิ้มคนละทางลูกเอาบ่นี่
พอดีวะยายลุงนัวบ่
ผู้ใดสิลอกให้เพิ่นล่ะเพิ่น
จักเดี๋ยว
โอ้ย ถ้าลอกบ่นั่น
ลอกสันเหรอ
เยียบไหม
คนเอาปาดก็เป็นอย่างเงี้ยนะเขาปาด ว่าก็ต่ำก็ถึงก็ดอก
ต้องใช้ไปเหยียบที่อื่น
หืม
เอาเดี๋ยวใส่เกียร์อยู่
เราห้อยเกียร์ห้อยเกียร์ เอาเกียร์ใส่ เอา
ส่องไปส่องไป
เอาเกียร์ห้อยปลา เอาเกียร์โรยปลาแล้วก็ปิ้ง
เดี๋ยวเกียร์อีกขึ้นมา
เอามาเอามา เดี๋ยวย่างชุดต่อไปอีก โอ้ย
อันอื่นก็ไม่หลายเท่าเกียร์
ย่างปลาเป็ดอะ โอ้อันนี้ เกือบไหม
เอาไว้แต่กันตัว
เอาโรยโรยโรยเราก็เอาขึ้นเลย
หุยหุยหุย เดี๋ยวนะ
เอาเร็ว
เดี๋ยวก่อนยัดไส้มันก่อนตัว
ๆนี่ครับการเผาปลาต้องตะไคร้ครับใบมะกรูด ใบมะกรูด
แห้งมันลงไปในท้องครับ
มียังมากมาย
เราเอาดีออกกับ ไส้ออกแล้ว
เอาไปนะ ปากยิบมา
อุ้ย
โซ่ก็
เอา
ก็สิว่า
ยัดเข้าไป
น้ำจิ้มตักไว้ป่ะเรา
นั่นน้ำจิ้ม
เสร็จแล้วครับผม เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ใต้เกียร์แล้วผม
โรยเกลือ โรยเข้าไป
เกลือนี่ก็มาจากบลบือพุ่นเด้คันเกลือหม้องอื่นก็บ่แซ่บ โอ้สมุทรสาครคือบลบือวะ
จักมาแต่ไส
โอ้เกียร์บลบือเกียร์บลบือ
วันเกียบปลากินบ่แม่น
เข้มคือบ่ระบือ
เกียบปลากินเข้มอยู่บ่
ไป
เกียบปลากิน
หวาน
นั่นโรยได้ที่แล้วก็เอาขึ้นไฟเลยนะพี่น้อง
ผมดิ้นดิ้นดิ้น
โอ้ย
สองตัว
กินชวนกิน
ได้ตัวเดียวแม่นโอ้มันออกไปแล้ว
สองสามคนเลย
ใส่เอาตักใส่ถ้วยหน่อยเอาเนาะ
อืม
แล้วเราแม่นบ่อันนี้
เดี๋ยวเราซิมเบิ่งนะ
เนี่ย
รสเลย
แซ่บ
ได้ซ้ำนั่น โอ้ยดูหน้าตาพี่น้องเอ้ย น้ำจิ้มสูตรเด็ด เผาปลานิลแปะซะ
มันแปลกวงดิ
แม่กวาง แกไปอยู่เตาเด้อ
ไปแล้วไปแล้ว
เอา
ถ้าย่างดีๆแล้วไปกินกับเตาง่อยนี่ครับ
อืม ยัง
โอ้ยกินอยู่กกอก
โอ้บ้านนั่นเป็นจะแซ่บเด้เป็นจะกินลาบเด้กกกอกกตูม เป็นจะเอาลาบไปกินอยู่เด้เฮา
น้ำจิ้มสูตร ตักไปแล้ว โอเคครับ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ ช่องเทอดศักดิ์ไปปะ ติดตาม ได้ครับ
มันขึ้นไปไง